สวัสดีค่ะ ลูกทัวร์ที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Good Luck Tour ค่ะ และก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแนะนำคนสำคัญของทริปของเราค่ะ นั่นคือคุณโอ๊ตค่ะ คนขับรถของเรานั่นเองนะคะ ถ้าไม่มีคุณโอ๊ตเนี่ย เราก็จะไปถึงจุดหมายปลายทางไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ และ staff ทั้งสองคนของเรานะคะ นั่นคือพี่โรเซ่และพี่เจนนี่ค่ะ มีหน้าที่คอยช่วยเหลือเรานะคะ ถ้าใครเนี่ยรู้สึกปวดหัว ปวดท้องหรือไม่สบายอะไรตรงไหนเนี่ย ก็ไปขอยาที่ staff ทั้งสองคนนี้ได้เลยนะคะ ส่วนดิฉันค่ะ คือไกด์นำเที่ยวสำหรับทริปนี้นะคะ ชื่อบีมค่ะ เรียกสั้นๆว่าไกด์บีมได้เลยค่ะ ค่ะ และสถานที่ที่เราจะไปนะคะ ก็จะเน้นการแต่งกายนิดหนึ่งนะคะ จะต้องแต่งกายให้เหมาะสมนะคะ เช่น ห้ามใส่กางเกงขาสั้นค่ะ สุภาพสตรีนะคะ ให้ใส่กระโปรงที่ไม่สั้นมากค่ะ ห้ามใส่เสื้อเปิดไหล่ค่ะ และห้ามใส่รองเท้าแตะค่ะ อาจจะห้ามถ่ายรูปในบางจุดด้วยนะคะ แล้วก็ให้มีมารยาท ห้ามกอดจูบหรือแสดงความรักเกินงามค่ะ ค่ะ และก่อนที่เราจะเดินทางไปนะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยช่วยตรวจสอบสัมภาระของตัวเองนะคะ ว่าอยู่ที่ตัวครบแล้วหรือยัง เพราะถ้าครบแล้วเนี่ยเราก็จะเดินทางตามกำหนดการของเราได้เลยค่ะ และเราจะไปทั้งหมด ห้า สถานที่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะไปยันสถานที่แรกกันนะคะ นั่นก็คือพระบรมมหาราชวังค่ะ พระบรมมหาราชวังนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยทรงสร้างขึ้นพร้อมสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ พระบรมมหาราชวังเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่หนึ่งค่ะ จนกระทั่งถึงรัชสมัยพระพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้าค่ะ สร้างขึ้นนะคะพร้อมกับสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เมื่อแรกนะคะ จะสร้างประกอบด้วยเพียงสามส่วนก่อนค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง พระมหาปราสาท สอง ราชมณเฑียรสถาน และ สาม วัดพระศรีรัตนศาสดารามนั่นเองค่ะ มีเนื้อที่นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไร่ ได้เริ่มสร้างเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ และได้จัดพิธีเปิดเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ปัจจุบันนะคะ พระบรมมหาราชวังเนี่ยมีได้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีแล้ว เนื่องจากมีสิ่งปลูกสร้างอยู่อย่างแออัดนะคะ ทำให้ไปขวางทางลมค่ะ ในฤดูร้อนเนี่ยที่ประทับในพระบรมมหาราชวังเนี่ยจึงร้อนจัดทำให้พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ประชวรกันอยู่เสมอ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงได้ทรงย้ายที่ประทับถาวรไปอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างคลองพดุงกรุงเกษมกับคลองสามเสนค่ะ ที่พระราชวังดุสิตนะคะ จนมาถึงปัจจุบันค่ะ และทุกคนรู้ไหมคะว่าในปัจจุบันเนี่ยพระบรมมหาราชวังที่ตั้งอยู่ที่แขวงพระบรมมหาราชวังเขตพระนครกรุงเทพมหานครเนี่ยมีอาณาเขตติดต่อกับสถานที่สำคัญเรียงตามเข็มนาฬิกาอย่างไรค่ะ ถ้าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวไกด์จะบอกดังนี้ค่ะ ทิศเหนือนะคะ ติดกับท้องสนามหลวงค่ะ ทิศตะวันออกนะคะ ติดกับกระทรวงกลาโหมค่ะ และทิศใต้นะคะ ติดกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหารค่ะ ทิศตะวันตกนะคะ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ จะเห็นได้ว่าพระบรมมหาราชวังเนี่ยติดทั้งสี่ทิศเนี่ยติดกับสถานที่สำคัญทั้งนั้นเลยนะคะ และพระบรมมหาราชวังเนี่ยยังได้รับตามมาตรฐานท่องเที่ยวปลอดภัยด้านสุขอนามัย จากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่เราคุ้นชินกับคำว่าททท.นั่นเองค่ะ และกระทรวงสาธารณสุข โดยกรมควบคุมโรค กรมอนามัย กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ค่ะ พระบรมมหาราชวังนะคะ ก็จะจบเพียงเท่านี้ค่ะ เชิญไปชมสถานที่ใหม่ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกทัวร์ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับไกด์โบนะคะ ซึ่งไกด์โบเนี่ยจะพาลูกทัวร์ที่น่ารักนะคะ ไปเยี่ยมชมวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหารค่ะ ซึ่งเป็นพระอารามหลวงที่อยู่คู่กรุงเทพมหานครมาตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์เลยนะคะ และยังเป็นวัดที่มีบรรยากาศอันเงียบสงบเหมาะแก่การไปทำบุญ ไหว้พระและทำจิตใจให้ร่มเย็นเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ถนนบำรุงเมือง แขวงเสาชิงช้า เขตพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานครนั่นเองค่ะ วัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหารนะคะ หรือที่คนนิยมเรียกว่าวัดสุทัศน์ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรมหาวิหาร ประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอนันทมหิดล หรือว่ารัชกาลที่แปดค่ะ ตั้งอยู่ในเขตพระนครชั้นในนะคะ แขวงเสาชิงช้า โดยมีเสาชิงช้าตั้งโดดเด่นอยู่ทางด้านหน้าของวัด เป็นจุดเด่นที่ไม่ว่าใครที่นึกถึงวัดสุทัศน์ก็ต้องนึกถึงเสาชิงช้าด้วยเช่นกันค่ะ วัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ สร้างขึ้นระหว่างปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก หรือว่ารัชกาลที่หนึ่งค่ะ เดิมพระราชทานนามว่าวัดมหาสุทธาวาส ต่อมาได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างพระวิหารขึ้น เพื่อเป็นที่ประดิษฐานของพระศรีศากยมุนีนะคะ หรือว่าพระโตนั่นเองค่ะ พระพุทธรูปที่สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์พระร่วงของยุคสุโขทัยที่อัญเชิญมาจากพระวิหารหลวงวัดมหาธาตุจังหวัดสุโขทัยค่ะ ทว่าพระวิหารยังไม่ทันสร้างเสร็จนะคะ ก็สิ้นราชการเสียก่อน ผู้คนจึงเรียกวัดแห่งนี้ด้วยนามที่เรียบง่ายว่า วัดพระโต วัดพระใหญ่ หรือว่าวัดเสาชิงช้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ หลังสิ้นรัชกาลที่หนึ่ง วัดแห่งนี้ก็ได้มีการสร้างต่อเติมเรื่อยมาจนกระทั่งแล้วเสร็จ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนางเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามนะคะ และทรงโปรดให้สร้างพระอุโบสถ ศาลาการประเรียน สัตตมหาสถาน และกุฏิสำนักสงฆ์เพื่อประดิษฐานสังฆารามนะคะ หลังจากนั้นก็ได้พระราชทานนามให้ใหม่เป็นวัดสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสถาปัตยกรรมของวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ เป็นศิลปะแบบต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ บางส่วนมีกลิ่นอายจากศิลปะสมัยกรุงศรีอยุธยาด้วยเช่นกัน ซึ่งประกอบไปด้วยพระวิหาร พระอุโบสถ พระวิหารคตะ ตำหนักสมเด็จพระสังฆราช ซึ่งเคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณนะคะ อดีตสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบสองค่ะ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ และนอกจากนี้นะคะ ภายในวัดยังมีศาลาวิหารทิศ ศาลาลอย และหอระฆังด้วยเช่นกันค่ะ เนื่องจากพระวิหารนะคะ เป็นสิ่งก่อสร้างแรกภายในวัด จึงสะท้อนให้เห็นสถาปัตยกรรมสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากพระวิหารมงคลบพิตร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ซึ่งมีขนาดความกว้างเนี่ย ยี่สิบสามจุดแปดสี่ เมตร ความยาว ยี่สิบหกจุดสามห้า เมตรค่ะ หลังคาพระวิหารเป็นทรงไทยโบราณสองชั้นนะคะ ลดหนึ่งมุงด้วยกระเบื้องเคลือบสี ประดับด้วยช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ ด้านหน้าและด้านหลังของพระวิหารเนี่ยมีประตูอยู่ด้านละสามบานนะคะ เป็นประตูไม้สลักว่ากันว่าเป็นผลงานชิ้นเอกจากฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือว่ารัชกาลที่สองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ พระอุโบสถของวัดสุทัศน์เทพวรารามนะคะ จัดว่าเป็นพระอุโบสถที่ยาวที่สุดในประเทศไทย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามค่ะ ด้วยความกว้าง ยี่สิบสองจุดหกสิบ เมตร ความยาว เจ็ดสิบสองจุดยี่สิบห้า เมตร เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธตรีโลกเชษฐ์นะคะ พระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งเป็นพระประธานในพระอุโบสถ รอบๆเนี่ยปรากฏให้เห็นจิตรกรรมฝาผนังอันวิจิตรงดงามค่ะ จุดที่น่าสนใจนะคะของพระอุโบสถนี้ก็คือเกยบนกำแพงแก้วทางทิศเหนือและใต้นะคะ ด้านละสี่เกยค่ะ ใช้เป็นที่ประทับเพื่อประกอบพระราชพิธีเกยโปรยทานให้แก่ประชาชนนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะที่ลูกทัวร์ น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ก็คือตำนานเปรตวัดสุทัศน์นะคะ แน่นอนว่าต้องมีคนคุ้นหูกับตำนานเปรตวัดสุทัศน์ใช่ไหมคะ ซึ่งไม่มากก็น้อยนะคะ แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถพิสูจน์ได้ว่าวัดสุทัศน์เทพวรารามเนี่ยเคยมีเปรตจริงหรือไม่ เพราะเป็นเพียงความเชื่อและข้อสันนิษฐานจากเรื่องที่เล่าต่อๆกันมา ตั้งแต่ในอดีตเท่านั้นค่ะ ด้วยมีคนเชื่อว่าเคยเห็นเปรตในบริเวณวัดสุทัศน์ในยามค่ำคืนนะคะ แต่แท้จริงแล้วเป็นเงาของเสาชิงช้า ที่คนอาจเข้าใจผิดคิดว่าเปรตเป็นเปรตนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ภายในพระวิหารก็ยังมีเสาต้นหนึ่งนะคะ ใกล้ๆกับองค์พระศรีศากยมุนีค่ะ ปรากฏให้เห็นภาพจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงมากในอดีต คือภาพของเปรตตนหนึ่งนอนพาดกายโดยมีพระสงฆ์ยืนพิจารณาสังขาร ซึ่งเป็นไปได้ว่าภาพนี้อาจเป็นที่มาของเปรตวัดสุทัศน์ก็เป็นได้ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับวัด สุเทพสุทัศน์เทพวรารามราชวรมหาวิหารนะคะ ต่อไปก็จะพาลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ ไปชมอีกสถานที่หนึ่งนะคะ สถานที่ถัดไปที่จะพาลูกทัวร์ทุกท่านไปเยี่ยมชมนะคะ ก็คือวัดราชนัดดารามวรวิหาร หรือว่าวัดราชนัดดานะคะ ตั้งอยู่ใกล้กับป้อมมหากาพย์ติดกับลานพระพลามหาเจษฎาบดินทร์ เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ใกล้กับวัดเทพธิดารามนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนมหาชัย แขวงสำราญราษฎร์เขตพระนครกรุงเทพอาณาเขตนะคะ ทิศเหนือจรดราชดำเนินกลาง ทิศใต้จรดคลองวัดเทพธิดาราม ทิศตะวันออกจรดถนนมหาชัย ทิศตะวันตกจรดถนนซอยวัดราชนัดดาราม ถนนบ้านดินสอค่ะ วัดราชนัดดารามวรวิหารนะคะ เป็นพระอารามชั้นตรีชนิดวรวิหาร พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติแก่พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าหญิงโสมนัสวัฒนาวดีค่ะ วัดนี้จัดว่าสวยงามนะคะ โดยช่างผู้ชำนาญในสมัยรัชกาลที่สาม โดยทรงโปรดให้ เจ้าพระยายมราชหรือว่าบุญนาคนะคะ เป็นผู้ออกแบบแผนผังการสร้างวัด กำกับการสร้างพระอุโบสถ พระวิหารและศาลาการประเรียนค่ะ เจ้าพระยาศรีพิพัฒน์ออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโลหะปราสาทนะคะ พระยามหาโยธาเป็นผู้สร้างกุฏิสงฆ์พร้อมทั้งกำแพงและเขื่อนรอบๆวัดค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นสถาปัตยกรรมที่สำคัญนะคะ หนึ่งค่ะพระอุโบสถนะคะก่ออิฐถือปูน หลังคาทรงไทยจั่วซ้อนสามชั้นนะคะ มุงด้วยกระเบื้องเคลือบสีน้ำเงินและ สีเหลืองนะคะ ประดับช่อใบฟ้าใบระกาหางหงส์นะคะ หน้าบันสลักไม้ลายใบเทศ ในสมัยรัชกาลที่สามมักสลักเป็นภาพนูนต่ำ ลงรักปิดทองกระจกสี ประดับกระจกสี ปิดทองบานประตู หน้าต่าง ด้านนอกเป็นลาย รดน้ำพุ่มข้าวบิณฑ์นะคะ กลางดอกลายเทพนม บานประตูหน้าต่างด้านในและส่วนลึกของช่องประตูเป็นภาพเขียนสีลายทวารบานค่ะ ส่วนลึกของบานหน้าต่างนะคะ เป็นภาพรามเกียรติ์และอดีตชาติของพระพุทธเจ้า บานหน้าต่างด้านในเป็นรูปเทพต่างๆนะคะ ฐานพระอุโบสถนะคะ ยกพื้นสองชั้นนะคะ เสาเป็นเสาเหลี่ยมหลบมุมไม่มีลวดลายที่ปลายเสา มีระเบียงรอบพระอุโบสถค่ะ ปลายเสาบันไดประดับด้วยสิงโตหิน ภายในพระอุโบสถนะคะ มีดาวเพดานเขียนสี ด้านเป็นภาพแสดงนรกภูมิ ส่วนฝาผนังอีกสามด้านนะคะ เป็นภาพแดนสวรรค์และภาพเทพชุมนุมค่ะ ภาพเหล่านี้เขียนด้วยสีฝุ่นทำให้ชำรุดลบเลือนได้ง่ายนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นพระวิหารนะคะ เป็นอาคารทรงโรงนะคะ สูงใหญ่ขนาดไล่เลี่ยกับพระอุโบสถก่ออิฐถือปูน หลังคาซ้อนสองชั้นนะคะ มีสามตับ ตับล่างเป็นปีกนกรอบนะคะ หลังคามุงด้วยกระเบื้องเกล็ด หน้าบันด้านหน้าและด้านหลังนะคะ มีลวดลายเหมือนกันคือลายดอกพุตานค่ะ ประดับด้วยกระจกสีปิดทอง เช่นเดียวกับช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นะคะ ซุ้มประตูหน้าต่างเป็นลายปูนปั้นดอกพุตานปิดทองที่ดอกลายค่ะ บานประตูหน้าต่างมีภาพเขียนสีฐานสองชั้น ภายในมีภาพเขียนที่เพดานและผนังเพดานมีลายดาวและผีเสื้อนะคะ ฝาผนังนะคะมีลายเขียนสีดอกไม้ร่วง ฝาผนังด้านหลังพระพุทธรูปเป็นภาพนูนต่ำลายช้างสามเศียรแบบวิมาน ภายในวิมานนะคะมีพระพุทธรูปสามองค์ ปางประธานพรหนึ่งองค์นะคะ ปางและปางสมาธิสององค์ ปิดทองที่ลวดลายลายวิมานนี้นะคะ เป็นเครื่องหมายประจำรัชกาลที่สามนะคะ ซึ่งเป็นวัดที่พระองค์ทรงสร้างขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นศาลาการประเรียนค่ะ อยู่ทางทิศเหนือของพระอุโบสถนะคะ ด้านถนนราชดำเนิน ลักษณะอาคารนะคะ สูงใหญ่เช่นเดียวกับพระวิหาร ก่ออิฐถือปูนเหมือนกัน หลังคามุงกระเบื้องรถสามชั้น มีช่อฟ้าใบระกา หน้าบันลงรักปิดทอง ประดับกระจกค่ะ ซุ้มประตูหน้าต่างเขียนลายปูนปั้นปิดทองฐานสองชั้น ภายในมีภาพเขียนสีที่เพดานและผนัง มีผนังเป็นลายดอกไม้ร่วงนะคะ ได้นำพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ลักษณะเดียวกับพระบรมรูปหล่อในปราสาทพระเทพธิดานะคะ ในพระบรมมหาราชวังค่ะ ซึ่งปั้นหล่อสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะ เป็นนายกรัฐมนตรี ขนาดเท่าพระองค์จริง ลงรักปิดทองประดับยืนอยู่ด้านหน้านะคะ ตอนในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย สมัยอู่ทองตอนต้นนะคะ จัดเป็นพระพุทธรูปที่มีคุณค่าอย่างยิ่งค่ะ ต่อไปจะเป็นโลหะปราสาทนะคะ รัชกาลที่สามทรงสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า ได้รับการยกย่องว่าเป็นโลหะปราสาทแห่งที่สามของโลกค่ะ แห่งแรกอยู่ในประเทศอินเดียนะคะ แห่งที่สองอยู่ในประเทศศรีลังกา ทั้งสองแห่งได้ถูกทำลายไปแล้วนะคะ ปัจจุบันเหลืออยู่ที่วัดราชนัดดาวรวิหารเพียงแห่งเดียวเท่านั้นค่ะ โลหะปราสาทนี้นะคะจำลองมาจากประเทศ ศรีลังกานะคะ มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสตามโลหะปราสาทที่เมืองศรีลังกาค่ะ ส่วนลักษณะสถาปัตยกรรมสร้างตามแบบศิลปกรรมไทยนะคะ เป็นอาคารเจ็ดชั้น ลดหลั่นกันกันขึ้นไปค่ะ อาคารชั้นล่างชั้นที่สามและชั้นที่ห้าเป็นคูหาและระเบียงรอบนะคะ ส่วนชั้นที่สอง ชั้นที่สี่ และชั้นที่หก ทำเป็นคูหาจตุรมุขค่ะ มียอดเป็นบุษบก ชั้นละสิบสองยอด และชั้นที่เจ็ดนะคะ เป็นยอดปราสาทจตุรมุขสำหรับประดิษฐานพระบรมธาตุค่ะ รวมเป็นทั้งหมดนะคะ สามสิบเจ็ด ยอดค่ะ การขึ้นสู่ปราสาทแต่ละชั้นนะคะ จะมีบันไดวนตั้งอยู่ตรงกลางโลหะปราสาท โดยใช้ซุงขนาดใหญ่ยึดเป็นแม่บันไดตั้งแต่พื้นล่างตลอดจนถึงชั้นบน นับแต่ขั้นบันไดจนรอบต้นซุงได้ หกสิบเจ็ด ชั้นค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหอระฆังค่ะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสสองชั้น ก่ออิฐถือปูน ลักษณะศิลปกรรมสมัยรัชกาลที่สามค่ะ และสถานที่สุดท้ายนะคะ จะเป็นเขาพระฉายค่ะ พระฉายนะคะ สร้างบนเขามออยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ ริมคลองวัดราชนัดดารามวรวิหาร เป็นรูปปูนปั้นนูนสูง องค์พระพุทธเจ้าและพระสาวกค่ะ อ่า ต่อไปก็ไปพบกับ อ่า ไกด์ท่านต่อไปได้เลยนะคะ ที่จะพาลูกทัวร์ทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันไกด์แพรวนะคะ วันนี้จะพานักท่องเที่ยวทุกท่านไปเที่ยววัดที่มีความสวยงาม ตั้งอยู่ใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครค่ะ วัดนี้มีชื่อว่าวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร หากเอ่ยถึงวัดอรุณหรือวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี เพราะความงดงามทางสถาปัตยกรรมอันประเมินค่าไม่ได้ แถมยังตั้งเด่นเป็นสง่าริมแม่น้ำเจ้าพระยา กลายเป็นสัญลักษณ์ความสวยงาม ประจักษ์ต่อสายตาชาวโลก และเป็นวัดสำคัญคู่บ้านคู่เมืองมาช้านาน วันนี้ดิฉันเลยถือโอกาสพาลูกทัวร์ไปชมความงามและทำความรู้จักกับวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหารให้มากขึ้นค่ะ วัดอรุณเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร หมายถึงพระอารามที่พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระราชินี สมเด็จพระยุพราช ทรงสร้างหรือปฏิสังขรณ์เป็นการส่วนพระองค์ ตั้งอยู่แขวงวัดอรุณ เขตบางกอกใหญ่กรุงเทพ วัดอรุณเป็นวัดเป็นวัดโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อว่าวัดมะกอก แต่เมื่อครั้งสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีพระราชประสงค์ย้ายราชธานีมาตั้งณกรุงธนบุรี โดยกรีฑาทัพมาทางชลมารคและมาถึงหน้าวัดมะกอกเอารุ่งสาง จึงเปลี่ยนชื่อเป็นวัดแจ้ง จวบจนสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง เถลิงถวัลย์ราชสมบัติ แต่ยังไม่ทันแล้วเสร็จ พระองค์เสด็จสวรรคตเสียก่อน พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง จึงทรงดำเนินการปฏิสังขรณ์ต่อจนเสร็จ โดยพระราชทานนามวัดว่าวัดอรุณราชวราราม และกลายเป็นวัดประจำรัชกาลในพระองค์ จุดที่เป็นไฮไลท์ของวัดอรุณราชวรารามคือ พระปรางใหญ่วัดอรุณถือได้ว่าเป็นศิลปกรรมที่สง่าและโดดเด่นที่สุด ก่อสร้างโดยช่างฝีมือที่มีความเชี่ยวชาญบนพระปรางประประดับด้วยเครื่องกระเบื้องเคลือบและเครื่องถ้วยชามเบญจรงค์ที่นำเข้ามาจากจีน ซึ่งมีลวดลายงดงามเป็นของเก่าแก่และหายาก โดยได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์เรื่อยมาจนถึงรัชกาลที่ห้าค่ะ บริเวณโดยรอบพระปรางนะคะ ประกอบด้วยพระปรางเล็กสี่องค์ค่ะ รอบสี่ทิศ ภายในมีรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ กำแพงแก้วกั้น มีฐานทักษิณสามชั้น มีรูปปั้นมารและกระบี่แบกฐาน สลับกัน นอกจากนั้นมีซุ้มสี่ซุ้ม มีพระนารายณ์อวตาร เหนือขึ้นไปเป็นยอดปรางมีเทพพนมนรสิงห์เพื่อปราบยักษ์ค่ะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเข้าชมพระปรางวัดอรุณนะคะ ควรแต่งกายอย่างสุภาพค่ะ และใช้ความระมัดระวังในการเดิน เพราะบันไดค่อนข้างสูงและชัน และบางช่วงก็ค่อนข้างแคบค่ะ รวมถึงไม่ควรสัมผัสหรือทำการใดๆที่จะก่อให้เกิดความเสียหายต่อพระปรางทั้งสิ้นค่ะ ต่อมานะคะ ก็มาเจอกันที่ซุ้มประตูทางเข้าพระอุโบสถค่ะ จะมียักษ์วัดแจ้งที่มีชื่อเสียงยืนเฝ้าอยู่ค่ะ ยักษ์กายสีขาวมีชื่อว่าสหัสเดชะค่ะ ยักษ์กายสีเขียวมีชื่อว่าทศกัณฐ์ เป็นยักษ์ศิลปะแบบจีน ปูนปั้นประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสี มือถือตะบองใหญ่เป็นอาวุธ ตรงบริเวณหน้าซุ้มทางเข้าพระอุโบสถ แฝงไว้ด้วยคติความเชื่อในการทำหน้าที่เป็นเทพพิทักษ์ ปกปักรักษาสถานที่สำคัญทางศาสนาค่ะ จุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจอื่นๆในวัดอรุณนะคะ ก็คือพระอุโบสถประดิษฐานพระประธานชื่อว่าพระพุทธธรรมมิสราชโลกธาตุดิลกค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสมัยรัตนโกสินทร์ประดิษฐานเหนือแท่นไพทีบนฐานชุกชี กล่าวกันว่ารัชกาลที่สองทรงปั้นวงพระพักตร์พระพุทธรูปองค์นี้ด้วยพระองค์เอง หอสมุดสมเด็จพระพุทธาจารย์ แหล่งรวมหนังสือธรรมะ ชีวประวัติพระสงฆ์ เกจิอาจารย์ ประวัติวัดต่างๆ พระไตรปิฎก คู่มือนักธรรม คู่มือเปรียญธรรม และวารสารต่างๆ และสักการะบูชาพระบรมศาสดาสักกายมุนีพุทธเจ้า และพระไภสัชยคุรุพุทธเจ้า แกะสลักจากไม้จันหอมค่ะ ค่ะต่อมานะคะ พระอุโบสถน้อยค่ะ พระวิหารจุฬามณี เข้าสักการะบูชาหลวงพ่อรุ่งมงคล พระประธานประจำพระอุโบสถน้อย สักการะบูชารูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ชมพระแท่นวิปัสสนา ชมพระแท่นบรรทมของรัชกาลที่สอง สักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุในพระเจดีย์จุฬามณี และบูชาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวัดอรุณราชวราราม ต่อไปดิฉันจะพาลูกทัวร์ทุกท่านนะคะ ไปอีกวัดที่น่าสนใจอีกวัดหนึ่งค่ะ ค่ะวัดสุดท้ายนะคะที่เราจะพานักท่องเที่ยวมาชมนะคะนั่นก็คือวัดสระเกศราชวรมหาวิหารค่ะเอ่อเป็นวัดเก่าแก่นะคะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเมื่อก่อนนั้นมีชื่อว่าวัดสระแกค่ะต่อมาในหลวงรัชกาลที่หนึ่งโปรดให้ปฏิสังขรณ์และขุดคลองรอบพระอารามและพระราชทานนามให้ใหม่ว่าวัดสระเกศที่แปลว่าชำระพระเกศานั่นเองค่ะ เอ่อวัดนี้เคยเป็นที่สำหรับทำพิธีพระกยาสนานเมื่อตอนเสด็จกีฑาทัพกลับจากกัมพูชามาปราบจลาจลในกรุงธนบุรีและเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติในปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบห้าค่ะภายในวัดจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้ไปสักการะและกราบไหว้กันค่ะตั้งแต่เช้าตั้งแต่เข้ามาในวัดนะคะเราก็จะเจอกับพระอุโบสถที่ประดิษฐานพระประธานปางสมาธิองค์ใหญ่ผนังรอบๆพระอุโบสถจะมีภาพจิตรกรรมที่เกี่ยวกับเทวดาท้าวจตุโลกบาลภาพพุทธประวัติตอนมารวิชัยภาพทศชาติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและภาพไตรภูมิค่ะ ต่อมาเป็นพระวิหารพระอัฏฐารสสถานที่ประดิษฐานหลวงพ่อดุสิตและพระอัฏฐารสโดยเป็นพระพุทธรูปยืนศิลปะในการสร้างนั้นเป็นแบบสมัยสุโขทัยตอนต้นอายุมากกว่าเจ็ดร้อยปีและเป็นพระพุทธรูปยืนที่มีสูงที่สุดในกรุงเทพสูงถึง สิบจุดเจ็ดห้า เมตรเลยทีเดียวค่ะในหลวงรัชกาลที่สามนั้นโปรดเกล้าให้อัญเชิญมาจากวัดวิหารทองวัดประจำพระราชวังจันทร์ที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะมาประดิษฐานที่นี่แทนค่ะ และแล้วก็มาถึงพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองค่ะที่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของวัดสระเกศนี้จนทำให้ที่นี่เป็นที่รู้จักโดยภูเขาทองนี้รัชกาลที่สามทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นไว้เป็นปูชนียสถานในพระนครเหมือนกับตอนที่กรุงเก่ามีวัดภูเขาทองค่ะบันไดขึ้นภูเขาทองนี้จะมีจำนวนทั้งหมดสามร้อยสี่สิบสี่ขั้นค่ะ เมื่อขึ้นมาถึงด้านบนนะคะก็ต้องมากราบไหว้พระก่อนเลยค่ะเพราะด้านบนมีพระพุทธรูปประธานประดิษฐานตรงทางเข้าองค์พระเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนามว่าพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสรรเพชญบรมไตรโลกนาถค่ะ และสามารถขึ้นไปเวียนเทียนรอบภูเขาทองแล้วก็เดินถ่ายรูปชมวิวของเมืองกรุงเทพได้ด้วยค่ะ ในช่วงเทศกาลนะคะอย่างเช่นเป็นวันลอยกระทงค่ะที่นี่นะคะก็จะจัดงานนมัสการพระบรมสารีริกธาตุเจ็ดวันเจ็ดคืนด้วยกันค่ะจัดว่าเป็นงานวัดที่ดังมากๆของกรุงเทพเลยที่สำคัญทางวัดจะเปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวขึ้นไปกราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุในตอนกลางคืนกันอีกด้วยค่ะซึ่งความพิเศษแบบนี้จะมีแค่ในช่วงเทศกาลเท่านั้นค่ะเรียกได้ว่าความสวยที่เราได้เห็นกันในวันนี้นะคะคือเป็นวัดที่มีความสวยงามใจกลางกรุงเทพค่ะนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะที่มาเที่ยวที่นี่นะคะห้ามพลาดวัดนี้กันเลยค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัวร์วัดที่สำคัญในกรุงเทพมหานครนะคะ ดิฉันในนามของบริษัทกู๊ดลักทัวร์นะคะ ขอขอบคุณลูกทัวร์ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ที่ได้เลือกใช้บริการกับทางบริษัทของเรา หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในโอกาสหน้าเราจะได้พบกันใหม่ในโปรแกรมอื่น ๆ ที่ทางบริษัทของเราได้จัดขึ้นทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดดิฉันและทีมงานขออภัยไว้ในณที่นี้ด้วยค่ะ และจะนำข้อผิดพลาดต่างๆ ไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ลูกทัวร์ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ไม่เป็นโควิด สิบเก้า และดิฉันขอกล่าวคำว่าขอบคุณอีกครั้งค่ะ